และนี่จะเป็นการ test คือตอนนี้ลมแรงมากแล้วนางแบบเราก็เหนื่อยเฉยแล้วด้วย สวัสดีครับกลับมาพบกับโค้ช Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็มากันในหมวด IT อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบนะครับการถ่ายรูปโหมด Beauty นะครับระหว่างกล้อง Fuji X-A2 ครับแล้วก็กล้อง Lumix GF8 นะครับก็คือกล้องที่กำลังถ่ายอยู่นี้นั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้ลมแรงมากก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าระหว่างกล้อง 2 ตัวนี้นะครับผมสีรูปอะไรเงี้ยมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับไปชมกันเลย ครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายเปรียบเทียบระหว่างกล้อง Lumix GF8 แล้วก็ Fuji X-A2 นะครับ โดยการถ่ายในที่แสงจ้านะครับเราก็จะสามารถเห็นได้เลยว่ากล้อง Lumix GF8 นะครับจะติดไปทางโทนเหลืองมากกว่า ส่วนเจ้าตัว X-A2 เนี่ยจะออกไปทางโทนผิวอมชมพูมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้โอ๊ตก็คิดว่ามันน่าจะแล้วแต่คนชอบแล้วกัน เพราะว่าหลังจากเราได้รูปมาแล้วใช่ไหมเราก็จะมาแต่งรูปเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโทนสีนะครับตรงนี้โอ๊ตว่าโอ๊ตไม่ได้ติดเนาะแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้สีจากกล้องแล้วก็อัพเลยเนี่ยโอ๊ตก็แนะนำให้ทุกคนตัดสินใจดีๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Fuji X-A2 เนี่ยถึงโทนมาจากชมพูใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดที่แบบว่ายิบย่อยไปกว่านั้นอะสำหรับผมนะมันยังสู้อีกรุ่นไม่ได้เลยนะความละเอียดอะไรเงี้ยถ้าลองซูมดีๆนะครับทุกคนมันจะมีความเบลอๆหน่อยแต่ให้เทียบกับกล้องฟรุ้งฟริ้งในสมัยนั้นโอว่าแบบ Fuji ก็คือยืนหนึ่งนะครับผมโอเคครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะมาเปรียบเทียบการถ่ายในที่แสงน้อยนะฮะ โดยครั้งนี้โอ๊ตจะแบ่งเป็น2โหมดนะครับก็คือโหมดที่เราจะเปิดแฟลชกับโหมดที่เราจะถ่ายปกตินะครับผมยังเหมือนเดิมครับผมเราจะปรับเป็นโหมดถ่ายปกติแล้วก็โหมด Beauty นะครับแต่แค่แบบว่าจะเพิ่มการถ่ายเปิดแฟลชให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับทุกคนก็ตอนนี้ค่ำมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนางแบบเราก็เหนื่อยเฉยแล้วด้วย เอาเป็นว่าก็น่าจะได้รูปเท่าที่พอได้แหละเนาะคือเทียบอะมันก็พอเทียบได้อะมันไม่กี่รูปนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเอาตามความรู้สึกแล้วนะเราว่ากล้องฟูจินะครับมันสีสวยกว่าโดยเฉพาะ Fuji X-A2 นะครับถ้าเป็นรุ่นหลังๆมาเนี่ยโอ๊ตคิดว่าความคมชัดกับความอะไรเงี้ยมันอาจจะพัฒนาขึ้นแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่ามัน คือ Fuji X-A2 อ่ะมันมีเสน่ห์มากกว่าสำหรับเรานะเราซึ่งเราก็ยังไม่เคยลองรุ่นอื่นนะแต่ว่าเราคิดว่า X-A2 อ่ะคือสวยละแต่ถ้าในเรื่องของวิดีโอเราก็ยังแบบ ยังไม่ขนาดนั้นนะฮะก็ Lumix นี่แหละครับที่ว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับผม ครับผมต่อไปนี้นะครับเราก็จะมาลองเทถ่ายแบบที่ไม่มีแสงไฟนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มืดหมดแล้ว แล้วก็กำลังกลับนะครับผมเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยจะลอง test แล้วกันว่าถ้าถ่ายแบบเปิดแฟลชนะครับผมกล้อง2ตัวเนี่ยสีมันแตกต่างกันแค่ไหนเนาะในโหมด Beauty นะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับเข้าสตูดิโอเราไปเจอกันครับผม
และนี่จะเป็นการ test ตอน และนี่จะเป็นการ test ตอนนั่งรถ
ครับผมก็ไหนๆก็ถ่ายมาให้ดูกันขนาดนี้แล้วเนาะเราก็จะแถม indoor ไปด้วยเลยแล้วกันว่าถ่ายกล้องทั้งสองตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผม